พามาชม การทำ เราเรียกว่ารุ้งกินน้ำนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าเมกามอส เมกามอสคือระบบที่พระมารดาเซตไว้นะคะ เพื่อที่จะมาทำงาน ช่วยมนุษย์โลกนะคะ แต่นี่คือพอดีกำลังทำแล้วแบบออกมาสวยพอดีก็เลย เปิดให้ชม นี่เขาตัดหญ้าด้วย สวยมาก นี่ ชูก้ายังอยากมาดูเลย งดงามมากนะคะ มีคนอยากเข้ามาดูด้วย <coughs> ดูพระมารดาทำงานเหรอ พระมารดาทำงานเหรอ พระมารดาทำงานเหรอ มิวมิวมากดให้หน่อยสวัสดีค่ะ ชวนมี่มาดูลุง ชวนมี่มาดูรุ้งกินน้ำ
มากินนี่แล้วเหรอคะ
ก็นี่ไง
เออใช่ อ่า
นี่ไง ดูในมือถือพี่นี่
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะอ๋อ
พี่สร้างงานอยู่อะ Live สดนะ
โอ้
Live สดมันสวยให้เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
ให้เห็นตรงนี้ดิ
ค่ะเห็นเลยเห็นเห็นเห็นเลยเห็นชัดเลยเห็นชัดเลย
สวยไหม แปลกเลยไหม
จ้ะ
ชวนมาดูไหม ชวนใครมาดูไหม
เดี๋ยวให้โตมาดูเออแปลกมาก
โตมาดู
เมื่อวานก็ยังไม่ก็ดูในไลน์
แต่นี่เห็นของจริงเลยไหม
ค่ะ
สวยเลยนะวันนี้ยิ่งชัดเลยพี่ทำให้ชัด ให้โต้มาดูของจริงเลยเดี๋ยวพี่จะปิดแล้ว ให้สามาดูด้วยเรียกสามาด้วยก็ได้ อันนี้ขึ้นสีม่วงเห็นไหมไม่รู้ว่ากล้องจับได้ไหม
ได้ค่ะได้แบบนี้ค่ะ
มันขยายได้ไหม โอ้ ซูมได้ นี่เป็นการทำระบบของพระมารดานะคะ ซึ่งจริงๆก็คือระบบทำสมบูรณ์แล้วค่ะ แต่ว่ายัง เขาเรียกว่าเป็นการลิงก์สัญญาณให้ตัวของเมกามอสนะคะ ได้ทำงานเชื่อม แต่จริงๆเนี่ยผู้ดูแลเมกามอสด้วยเนี่ยก็คือตัวของ เจเนเรตร้านหรือที่เรียกว่าเมกาตรอนนะคะ <coughs> ก็จะ